มาดูข่าวสารในแวดวงสาธารณสุขกันบ้างนะคะ คณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์แห่งชาติ ปีงบประมาณที่ 259 ก็ได้เสนอซื้อเข็มฉีดยาแจกจ่ายให้กับกลุ่มผู้ฉีดสารเสพติด โดยให้เหตุผลว่าต้องการลดจำนวนผู้ที่ติดเชื้อเอดส์พร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้ส่งเสริมให้คนเสพยาค่ะ แต่เป็นการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันนั้นเสี่ยงต่อการติดเชื้อ HIV นายแพทย์โสภณ เมฆธน อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าที่ประชุมคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์แห่งชาติ เห็นชอบให้ตั้งงบประมาณปี 2559 ในการจัดซื้อเข็มฉีดยาสะอาดสำหรับกลุ่มผู้ติดยาเสพติดชนิดฉีด เนื่องจากพบว่ากลุ่มนี้มีอัตราติดเชื้อ HIV สูงจากการใช้เข็มฉีดยาปนกัน และยืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นการส่งเสริมให้คนเสพยา แต่เพราะคนกลุ่มนี้ยังไม่สามารถเลิกยาได้อย่างเด็ดขาด จึงต้องใช้วิธีนี้ควบคู่ไปกับการใช้สารทดแทนยาเสพติด หรือว่าเมทาโดน ขณะเดียวกันนายนิมิตเทียนอุดมผู้อำนวยการมูลนิธิเข้าถึงเอดส์ให้ความเห็นว่า โครงการนี้ไม่ใช่การส่งเสริมให้คนเสพยาเสพติด แต่เป็นเพราะคนกลุ่มนี้มีความเสี่ยงในการติดเชื้อ HIV จากการใช้เข็มฉีดยาที่ไม่สะอาด เพราะส่วนใหญ่ก็จะใช้เข็มปนกันหรือว่าให้ใช้ร่วมกันทำให้พบว่าคนกลุ่มนี้ติดเชื้อรายใหม่กว่า47%โดยหลังจากนี้นะคะต้องพิจารณาต่อค่ะว่าจะกระจายเข็มอย่างไร ซึ่งคาดว่าเบื้องต้นกรมควบคุมโรคอาจจะนำร่องในบางพื้นที่ และขอความร่วมมือกับผู้ที่เคยใช้สารเสพติด แต่เลิกเด็ดขาดแล้ว ให้มาเป็นอาสาสมัครเข้าไปคุยในชุมชนที่มีการใช้สารเสพติด เพื่อชวนให้เข้าร่วมโครงการ